สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องคุเรยามิกันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปรีวิวแมวใน episode ที่ 2 แล้วเนาะแต่ต่อจากนี้ผมก็จะไม่นับเป็น episode แล้วนะ แต่ก็จะแบบมารีวิวเรื่อยๆครับผม ก็ในวันนี้ผมก็จะมารีวิว Cossack Cat หรือว่าแมว Royal Guard Cat ในชื่อร่าง 3 ของมันนะครับ ก่อนที่เราจะไปอธิบายผมขอบอกก่อนว่าด่านไอแมวตัวนี้ได้มาจากด่านไหนนะครับ ก็ผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะ ก็จะได้มาจากปาปูพาราไดส์ครับ ซึ่งจะเป็นด่านที่คุณจะเจอกับตัวอ้วนๆทาสนางฟ้าครับผมที่จะมี skill Toxic ที่จะลดเลือดของแมวเราตามเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับ อ่ะไม่อธิบายอะไรนานมาก แล้วก็ร่างที่ 3 ก็จะเป็นได้มาจาก ด่านล้างแค้นของบอสตัวนี้นะครับ คือปาปูพาราด็อกซ์ก็จะยากกว่าด่านแรกนิดนึง แต่ก็ไม่อะไรมากครับผม ก็จะมาเริ่มอธิบายกันเลยครับ แมวตัวนี้เป็นแมวที่ไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่ในร่างแรกกับร่าง 2 ครับ ก็ผมจะขึ้น stat ให้ดูว่า stat ของร่างแรกกับร่าง 2 ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ใช้ร่าง 2 โดยปกตินะความสามารถพิเศษในร่างแรกกับร่าง 2 คือตีธาตุ relic แรงขึ้น 3 เท่าครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวผมก็จะขึ้น stat ให้ดูอย่างละเอียดนะครับ ผมก็จะไม่อธิบายอะไรเยอะ ก็สามารถหยุดคลิปเพื่อรับชมได้เลยครับ ก็จะขึ้นให้แบบ ทั้งรูปจริงแล้วก็ทั้งคำอธิบายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร่างต่อไปของแมวตัวนี้นะครับผม Royal Guard Cat ซึ่งเป็นร่างที่ผมบอกเลยว่าดีมาก ก็ครับผม โอเคครับ ก็มาต่อกันที่แมว Royal Guard Cat เลยครับผมร่าง 3 ก็จะได้รับความสามารถพิเศษมาหลายอย่างเลยครับ โดยผมจะขึ้น stat ให้ดูนะครับ แล้วก็จะอธิบายเป็นส่วนๆว่าเพิ่มอะไรมาบ้างครับ ก็ใน stat ของร่าง 3 นะครับ ก็จะเพิ่มเลือดแล้วก็ damage มาอย่างละ 75%ครับทำให้ตัวมันเก่งมากกว่าเดิมเยอะเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นลำดับเกือบต้นๆ ก็คือระยะที่เพิ่มมาครับผม เพิ่มมาประมาณ 35 หน่วยทำให้แมวตัวนี้มันหลุดระยะตัวตีใกล้หลาย ๆ ตัวครับทำให้แบบมันสามารถตีตัวพวกนั้นได้ง่ายขึ้น อย่างเช่นพวกกอริลลาพวกเพนกวินอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ถ้าเมื่อเจอพวกแบบตัวกระรอก relic หรือว่าหมา relic เนี่ย ตัวนี้ก็จะสู้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ต่อมาคือความสามารถพิเศษที่เพิ่มมานะครับผม ก็จะเพิ่ม wave immune หรือว่าการโจมตีแบบคลื่นนะครับ แล้วก็ Massive Damage หรือโจมตีแรงขึ้น 3 เท่าเนี่ย จะเพิ่มมาจากตอนแรกที่เป็นแค่ relic ก็จะเพิ่มของเอเลี่ยนมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเมื่อเก็บสมบัติครบจาก 3 เท่าจะกลายเป็น 4 เท่าแทน เพราะฉะนั้น DPS เมื่อเจอกับเอเลี่ยนมันก็จะเยอะกว่าเดิมอีกครับ โอเคครับ เราก็จะมาอธิบายตอนที่แบบเจอศัตรูพวกเอเลี่ยนนะครับ ก็จะเจอได้แค่กับพวกที่แบบหลุดระยะตีช้าแค่นั้นเลยครับผม แต่ก็ มันก็เก่งเหมือนกันนะครับ เมื่อเจอกับตัวปกติ แต่ว่าจะแพ้พวกตัวที่ damage แรงๆ และอยู่ไกลๆครับ อย่างเช่นพวกหมีเอเลี่ยน หรือว่า มันก็แค่นั้นนะที่แบบแพ้ทางหนักๆ พวกหมูแบบหมูตี wave อะไรแบบเนี้ย ตัวของ Royal Guard เนี่ยแก้ง่ายเลยครับ พวกตัวอื่นๆก็เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนิดหน่อย เวลาเจอ ถ้าเป็นศัตรูประเภทพวกเอเลี่ยนดาวก็คล้ายๆกันเลยครับ เงื่อนไขเดียวกัน แต่ว่า มันก็ สู้ได้เยอะกว่าปกติครับ และด้วย ความสามารถพิเศษที่เพิ่มมาคือ Wave Immune เนี่ยทำให้การใช้ของมันเนี่ยรอบด้านมากขึ้นครับ ไม่ต้องเจอกับพวก Relic หรือว่าเอเลี่ยนได้ซ้ำมันก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็ถ้าให้ผมเปรียบเทียบร่าง 3 กับร่าง 2 อะไรที่เพิ่มมาบ้างที่ทำให้มันดีขึ้นเยอะ ก็ ความเร็วในการวิ่งของมันเนี่ยเพิ่มมาประมาณ 4 หน่วย ก็ทำให้แบบสามารถเข้าถึงศัตรูได้เร็วขึ้น มันก็เลยแบบ สร้าง DPS ได้มากขึ้นอีกครับ แล้วก็ตัวเนี้ยความเร็วในการโจมตีมันไวทำให้ DPS มันเยอะ ซึ่งทุกคนอาจจะสงสัยกันนิดนึงว่า DPS คืออะไร มันก็คือ damage ต่อวินาทีครับ ซึ่งตัวเนี้ยสามารถสร้าง damage ต่อวินาทีใส่ ท่า Relic ได้เป็นหมื่นเลยนะครับ เน้นย้ำว่าหลักหมื่นเลยนะ คือ 16,000 DPS เนี่ยนับว่าเยอะมากๆในบรรดาแบบถ้าเทียบกับ Uber ทุกตัวนะ ตัวนี้ก็ถือว่าเยอะกว่าหลายๆตัวเลยนะครับผม ก็ สำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เนื่องด้วยที่มันเป็นแมว rare นะครับ ก็ใช้ในด่านพวกสี่มงกุฎต่างๆได้ด้วย ถือว่า มีประโยชน์จริงๆ หามาใช้เถอะครับ ถ้างั้นไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าของรีวิวแมวภายใน 5 นาทีครับผม เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปอย่างมากเลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ See you next time ครับ